สวัสดีจ้า มื้อนี้นางน้อยบ้านสวนมาคุมงานเด้อจ้า เฮ็ดไอ้คันแทนาจ้า ปานว่าฝายพุ้นล่ะค่ะ คันแทนา ถมดินขึ้นค่ะ มาปรับพื้นที่ใหม่ พู้นนะคะ บ้านของนางน้อยบ้านสวนก็อยู่เทิงพุ้นละจ้า เฮ็ดทางเข้ามา ฮะ ประมาณนี้ละ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งทางนำกันก่อนจ้า เฮ็ดทางเข้ามา เอ้ย เบิ่งสภาพทางกันเด้อจ้า นี่ล่ะค่ะ เฮ็ดทางลงมา เฮ็ดทางลงมาใหม่เลย หลายคันอยู่จ้ะ นึกว่ามันสิเบิดแค่ 20 คัน บ่แม่น มันสูงจ้ะ ปรับพื้นที่นาใหม่จ้ะ ข้างล่างก็เป็นไฮ่นาค่ะ บรรยากาศ สิหว่านปอเทืองนำจ้ะ หม่องนี้หว่านปอเทือง ที่มื้อก่อนๆ นางน้อยมาเลาะบ้านสวนแล้วจ้ะ ที่ว่าสิปรับถนนที่ฮกๆ มีหญ้านะจ้ะ ตอนนี้ก็แปลนแล้ว เสาก็เป๋หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวก็มาดัดแปลงเสาใหม่ หักก็ต้องมาเปลี่ยนใหม่ค่ะนี่ บรรยากาศ เดี๋ยวสิไปส่องมาแต่ทางพุ้นนะคะ แน่นตึกเลยค่ะ รถแล่นหลายรอบแล้ว กลับไปกลับมา นี่แหละค่ะบรรยากาศ นะคะ ทางเข้าไปมันอ้อมไปทางโพนเลยจ้ะ อันนี้ก็เป็นไฮ่นาใหม่ ดันไฮ่นาใหม่ ดินมาถมจ้ะ คันละ 280 บาทจ้ะ ถือว่าบ่แพงเนาะ ย่อมเยาอยู่ค่ะ เมื่อวานเมื่อก่อนที่นางน้อยไปเลาะซื้อหน่อไม้ <laughs> ดอกไม้อะจ้ะ กำลังสิว่าหน่อไม้ งามเนาะค่ะ โป๊ยเซียนเนาะ ดอกดกดก ที่ไปเลาะซื้อต้นไม้มื้อวานเมื่อก่อนนี่แหละจ้ะ นี่นะคะ งามเนาะค่ะ โป๊ยเซียนไหม พระอาทิตย์ก็กำลังจะลับฟ้าอีกแล้วค่ะ ปรับพื้นที่ โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยากแต่นำโควิดล่ะค่ะ สิกลับกรุงเทพฯก็จักจั่งใดอยู่ ยังบ่อยากกลับ คนติดหลายแฮง นางน้อยอยู่สมุทรปราการเด้ค่ะ เวลาไปกรุงเทพฯมันเป็นพื้นที่เสี่ยง ก็ยังบ่อยากกลับเลยค่ะ ว่าสิอยู่บ้านสักพักก่อน จักจั่งใด คิดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยค่ะ พามาเลาะป่าหน่อไม้ เดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นก็สิบืนให้แล้วล่ะค่ะ ถมดิน อ้อมแอมอ้อมแอมอยู่กับสวนนี่แหละจ้า พู้นล่ะ วันที่ 20 มกราก็จั่งสิว่ากลับกรุงเทพฯ หรือ 15 16 ประมาณนี้ค่ะ อ๋อ อันนี้เพิ่นเปิดน้ำไว้อยู่ เอ้ย มาหาเลาะเบิ่งชมบรรยากาศนำกันค่ะ ไปเบิ่งเพิ่นถมดินต่อก่อนจ้า ขอนแล้ว ขอนแล้ว พระอาทิตย์ก็กำลังสิลับฟ้า หน้าช่วงนี้มืดเร็วค่ะ แป๊บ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 มืด ถมดินก็เหลืออีกประมาณ 10 คันพุ้นล่ะค่ะ อีก 10 คัน อีก 10 คัน พุ้นล่ะค่ะทาง พู้นทาง ลงไปช่องพุ้นนะคะ ซื้อต้นไม้มาปลูกก็ยังบ่ได้ปลูกเลยค่ะ มาตั้งไว้ก่อน เคลียร์ดิน เคลียร์หยังแล้วก่อนก็จั่ง อันนี้เทื่อเดียว ย่างชมทางต่อเนาะค่ะ เลี้ยวมานี่ก่อน ของมาเก็บแป๊บหนึ่ง ได้ยินเสียงรถขนดินบ่คะ พุ้นล่ะค่ะ มาแล้ว รถถมดิน แต่งทางมาจ้ะ ยามนั้นก็เอาไว้ปั่นจักรยานมาเล่นนะคะ เฮ็ดอ้อมที่เลย เอาไว้ปั่นจักรยานเล่นเนาะ สิหาดอกดาวเรืองมาโรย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 ค่ะ ริมๆ ปลูกต้นไม้เนาะ แล้วก็ยามนั้นก็ปั่นจักรยาน ช่วงเฮ็ดนาก็มาปั่นจักรยานชมเขาได้อะค่ะ เฮ็ดนาแล้วก็ปลูกพืชผสมต่างๆ ค่ะ ของกินของอยาก บักม่วง บักนาว ประมาณนี้ล่ะค่ะ หน่อมงหน่อไม้ สวนผสม อันนี้ก็ทางเฮ็ดไว้ปั่นจักรยานเล่นชมวิว หม่องนี้น่าจะเฮ็ดเถียงนาน้อยค่ะ หม่องโพนนี่ ว่าสิเฮ็ดเถียงนาน้อยไว้อยู่ค่ะ โอกาสหน้าฟ้าใหม่เนาะ หม่องนี้ก็มื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิมาหว่านปอเทืองค่ะ ปลูกปอเทือง กลบ ใกล้แล้วแล้วค่ะ อีกนิดนึง นิดเดียว โอ้ย เบิดมื้อเบิดเว็นค่ะมื้อนี้ มาเฝ้ารถ ดินช่วงนี้ยังถูกอยู่จ้า แต่อนาคตอีก 3-4 ปีน่าสิตกคันหนึ่งแพงอยู่ค่ะ ช่วงนี้เฮ็ดไว้เลย ดินแถวบ้านนางน้อยยังถูกๆ อยู่ค่ะ จังหวัดหนองบัวลำภูเนาะ คันละ 280 บาทเนาะ ทั้งไถทั้งเกลี่ยนำเนาะ รวมเบ็ดเสร็จทุกอย่าง ไล่ดินจ้ะ เฮ็ดสโลปลงมาจ้ะ เฮ็ดสูงมันเป็นตาหวาดเสียวคักโพด แต่นั่นก็สูงพอแฮงแล้วค่ะ หม่องรถไถแล่นน่ะสูง แต่ว่ามันก็ยุบ ตกหน้าฝนมาน่าสิยุบลงอีกจ้ะ ดินน่าสิเซตตัวลงอีก หม่องนี้น่าสิคันหนึ่ง เตี้ยอยู่หน่อยหนึ่ง ใส่หม่องนั้น ไล่มาใหม่เนาะ เป็นเตี้ยๆ อยู่
เขาไล่ดีมากเลยล่ะ
ฮะ สโลปจั่งซี้ถูกแล้ว เฮ็ดสโลปลงมาสิ เพราะว่าคันเฮาเฮ็ดสูงส่ำกัน มันก็จะสูงคักโพดนะ อันนี้เฮาก็เฮ็ดสโลปส่ำนี้พอ ถ้ามันมีทางแต่งมาหน่อยหนึ่ง มันก็สโลปได้สบายเลย เพราะว่าหม่องพุ้นมันสูงแล้วไง บรรยากาศยามเย็นค่ะ อีกสี่ห้ารถก็เสร็จแล้วจ้ะ สั้นก็ส่ำนี่ล่ะเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่กดติดตามเบิ่งนางน้อย กดติดตามนางน้อย ซับสไครบ์ให้นางน้อย แล้วก็วิดีโอนางน้อยจนจบค่ะ ขอบคุณหลายๆ ฝากกดไลค์ให้นำเด้อ ขอบคุณค่ะ